นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนวันนี้อยู่ในรายวิชาสังคมศึกษาค่ะ ครูก็จะในช่วงบ่ายแบบนี้นะคะ นักเรียนก็คงจะง่วงใช่ไหมคะครูก็จะมีเกมมาให้นักเรียนเล่นนะคะ ก็คือเกมบกน้ำอากาศค่ะ โดยครูจะให้ทำอย่างนี้นะคะ บกก็คือชี้ไปตรงกลางค่ะ น้ำก็คือชี้ลงข้างล่าง อากาศก็คือชี้ขึ้นข้างบนค่ะ โดยครูจะมีไม้บรรทัดนะคะ ครูก็จะเดินไปรอบๆ ไม้บรรทัดไปหยุดอยู่ที่ใคร ให้นักเรียนพูดชื่อสัตว์ชนิดนั้นมาหนึ่งชนิดค่ะ อย่างเช่นบก ก็คือพูดชื่อสัตว์ที่อยู่บนบกมาหนึ่งชนิดค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ นักเรียนอย่าลืมทำสเต็ปมือด้วยนะคะ บกน้ำอากาศ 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 บก
นั่งค่ะ
หมดเวลาค่ะ โอเคโอเคค่ะอยู่ค่ะบกน้ำอากาศ บกน้ำอากาศ บกน้ำอากาศ บกน้ำอากาศ
นกค่ะ
โอเคค่ะ บกน้ำอากาศ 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 น้ำค่ะ
ปลาค่ะ
โอเคค่ะ บกน้ำอากาศ บกน้ำอากาศ น้ำค่ะ ห้ามซ้ำกัน
ปลาซิวค่ะ
โอเคค่ะ ถูกต้องค่ะ นักเรียนก็คงจะมีสติแล้วก็สมาธิเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนั้นครูก็มีคำถามค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนั้นนะคะ ครูก็มีสองคำถามอยากที่จะถามนักเรียนค่ะว่านักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไร ถ้าเรามีพื้นที่เล็กๆแค่หนึ่งไร่ นักเรียนคิดว่านักเรียนจะสามารถจัดการพื้นที่นั้นให้เลี้ยงตัวเองได้ทั้งชีวิตได้อย่างไรคะ
ปลูกผักค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะ
เลี้ยงปลาค่ะ
โอเคค่ะ
ทำอ้อยค่ะ
ค่ะ เห็นข้างหลังยกมือค่ะ
ปลูกอ้อย
เพื่อนตอบไปแล้วค่ะ
เอาไปแล้วจ้ะ
เพื่อนตอบไปแล้ว
ปลูกข้าวค่ะ
โอเคค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าการทำเกษตรแบบใดที่ช่วยให้เราประหยัดน้ำประหยัดต้นทุนและทำให้เรามีรายได้ตลอดทั้งปีคะ
หมุนเวียนค่ะ
โอเคค่ะทางนี้ค่ะ
แบบผสานค่ะผสมผสาน
โอเค โอเคค่ะ ค่ะคำตอบของทุกคนโอเคมากเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ เกษตรทฤษฎีใหม่เป็นแนวทางหรือหลักการบริหารจัดการที่ดินและน้ำเพื่อใช้ในการเกษตร ในพื้นที่ขนาดเล็กๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ด้วยหลักการเศรษฐกิจพอเพียงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราชดำรินี้เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงการขาดแคลนน้ำ โดยจะแบ่งการดำเนินงานออกเป็นสามขั้นตอนคือ การผลิตให้พึ่งพาตนเองด้วยวิธีง่ายๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ สอง การรวมพลังในรูปแบบหรือสหกรณ์ร่วมแรงร่วมใจกันในด้านการผลิตการตลาดความเป็นอยู่ค่ะ สาม การดำเนินธุรกิจโดยติดต่อประสานงาน หรือการจัดหาแหล่งเงินทุนค่ะ โดยทฤษฎีใหม่ขั้นต้นจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ ก็คือ สามสิบ สามสิบ แล้วก็ สิบ ค่ะ สามสิบ แรกก็คือการขุดสระ ให้ขุดสระกักเก็บน้ำในพื้นที่ ให้ใช้น้ำได้อย่างสม่ำเสมอตลอดปี โดยกักเก็บน้ำฝนในฤดูฝนและใช้เสริม การปลูกพืชในฤดูแล้งหรือระยะฝนทิ้งช่วงค่ะ สามสิบ ที่สองก็คือการปลูกข้าว ให้ปลูกข้าวในฤดูฝนเพื่อใช้ในการ เพื่อใช้เป็นอาหารในชีวิตประจำวันสำหรับครัวเรือน ให้เพียงพอตลอดปีค่ะ สามสิบ ที่สามนะคะก็คือการปลูกผลไม้ ไม้ยืนต้นหรือพืชไร่ค่ะ โดยใช้การปลูกแบบผสมผสานให้มีความหลากหลายในพื้นที่เดียวกัน เพื่อใช้เป็นอาหารประจำวันหากเหลือจากการบริโภคก็สามารถนำไปขายได้ค่ะ ส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะคะก็คือที่เป็นที่อยู่อาศัยค่ะ สร้างเป็นที่อยู่อาศัยโรงเรียน โรงสัตว์ หรือว่าถนนหนทางค่ะ ประโยชน์ของทฤษฎีใหม่คือ ให้ประชาชนพอมีอยู่พอกินสมควรตามอัตภาพในระดับที่ประหยัดได้ สอง ในหน้าแล้งก็จะมีน้ำน้อย เราก็สามารถนำน้ำที่เราเก็บไว้มาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ สาม ในกรณีที่เกิดอุทกภัย เกษตรก็สามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วค่ะ แล้วนักเรียนทุกคนคิดว่าถ้าเรานำเกษตรทฤษฎีใหม่ไปประยุกต์ใช้ในครอบครัวชุมชนแล้วก็โรงเรียนได้อย่างไรคะ ในครอบครัวนักเรียนคิดว่าเราไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไรคะ
ปลูกผักค่ะ
โอเคค่ะ แล้วในชุมชนล่ะคะ
สามารถนำผลไม้ไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนบ้านได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในโรงเรียนล่ะคะ
เลี้ยงไก่ค่ะ
โอเคค่ะ คำตอบของทุกคนโอเคมากเลยค่ะ แต่ว่าครูจะเล่าคร่าวๆให้ฟังนะคะว่าการไปประยุกต์ใช้ในครอบครัว โรงเรียนแล้วก็ชุมชนได้อย่างไรคะ ในครอบครัวนะคะจะแบ่งพื้นที่บ้านนะคะ ด้วยการปลูกพืชผักสวนครัวผลไม้แล้วก็เลี้ยงสัตว์เช่นไก่หมูอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ใน ชุมชนค่ะจะสร้างเครือข่ายในการแลกเปลี่ยนสินค้ากันนะคะ แล้วก็การจัดตั้งกลุ่มเพื่อพัฒนาทักษะทางการเกษตรค่ะ ในโรงเรียนนะคะก็จะเป็นการสอนในวิชาภาคการเกษตรหรือกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ ในการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืนค่ะ โดยการจัดการจัดการทำแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริงค่ะ นักเรียนก็ได้ความรู้พอสมควรแล้วนะคะ วันนี้ครูก็มีเกมให้นักเรียนมาผ่อนคลายค่ะ ก็คือเกม Spot It ค่ะ โดยครูจะแบ่งนักเรียนออกเป็นสองกลุ่มเท่าๆกัน แล้วก็ครูก็จะแจกการ์ดให้นักเรียนคนละสองใบค่ะ โดยให้นักเรียนแต่ละให้นักเรียนสองกลุ่มนะคะ วางการ์ดคนละหนึ่งใบ แล้วก็ให้หาว่า ในภาพเศรษฐกิจพอเพียงมีภาพไหนที่เหมือนกัน แล้วก็ให้นักเรียนตอบมา แล้วก็เก็บทั้งสองการ์ดมาเป็นของตัวเองค่ะ ทีมไหนที่มีการ์ดมากที่สุดเป็นฝ่ายชนะค่ะ นักเรียนก็ได้การ์ดไปทุกคนแล้วนะคะ คนละสองใบ มาเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ คุณครูเริ่มเลยค่ะ
นี่ต้นไม้ ไม่ใช่ต้นกล้วยต้นกล้วยกล้วยต้นกล้วย
โอเคค่ะ ฝั่งนี้ได้ไปนะคะ
ขนาดหน่อยขนาด
เราจะสอดสายตาเนาะเริ่มเลยค่ะ
ทุ่งนาค่ะ
โอเคค่ะ ฝั่งนี้ได้ไปค่ะ เริ่มเลยค่ะ
ต้นกล้วย
โอเคค่ะ
ต้นต้นต้นข้าวโพด
โอเคค่ะ ฝั่งนี้ได้ไปค่ะ
สองสาม ต้นข้าว
ค่ะก็เล่นเกมจบไปแล้วนะคะ ฝั่งไหนมีการ์ดเยอะที่สุดคะ
ต้นไม้
มีกี่ใบคะ
สี่แปดสิบ สิบค่ะ
โอเคค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เป็นฝ่ายชนะนะคะ แล้วก็เล่นเกมจบไปแล้วนะคะ วันนี้ครูก็มีใบงานมาให้นักเรียนทำค่ะ โดยใบงานจะมีชื่อว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ จะแบ่งเป็นสองขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกคือให้นักเรียนเติมข้อความให้ถูกต้องแล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ เกี่ยวกับการเกษตรทฤษฎีใหม่ขั้นต้นที่แบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ ก็คือ สามสิบ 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 แล้วก็สิบค่ะ ส่วนตอนที่สองก็คือ ให้นักเรียนนำข้อมูลข้างต้นนะคะ มาพิจารณาว่าเราจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในครอบครัว ชุมชนแล้วก็โรงเรียนได้อย่างไรค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ นักเรียนคิดว่าเกษตรทฤษฎีใหม่คืออะไรคะ
การจัดการที่ดินและน้ำค่ะ
โอเคค่ะ แล้วเรานำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรคะ
เลี้ยงปลาค่ะ
ค่ะ มีใครอยากตอบอีกไหมคะ
ปลูกผักค่ะ
ค่ะ
ทำสวนค่ะ
โอเคค่ะ แสดงว่านักเรียนได้ความรู้ในวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครูก็อยากให้นักเรียนนำหลักการที่คุณครูได้สอนในวันนี้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็หรือว่าเราจะไปบอกในคนในครอบครัวว่าการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ มีผลดีอย่างไร แล้วก็สามารถทำให้เราลดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ค่ะวันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ